สวัสดีครับ พบกับผม นัทอีกแล้วนะครับ วันนี้นัทมีข่าวดีครับผม ข่าวดีสำหรับนักลงทุน นักพัฒนา ที่ดินหลาย ๆ ท่านนะครับ เป็นข่าวดีที่แม้แต่ตัวนัทยังไม่เชื่อเลยว่านัทจะหาที่ดินในราคาถูกแบบนี้ ได้อีกไหม หรือได้อีกเมื่อไหร่เนาะ ตอนนี้นัทอยู่ที่ ตำบลเมืองเลนอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่นะครับ นัทมีทรัพย์หนึ่งทรัพย์ ที่จะ มาประชาสัมพันธ์ให้กับ นักพัฒนาทุกคนถ้าท่านเป็นนักพัฒนาที่ดินนะครับ ที่จังหวัดเชียงใหม่ เพราะว่าจังหวัดเชียงใหม่นี่เป็น จังหวัดที่รองจากกรุงเทพมหานครเลยนะครับ ที่มีผู้คนหนาแน่น มีประชากรเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แต่ละปี เพราะว่ามนต์เสน่ห์ไม่ว่าจะเป็น วัฒนธรรม ที่อยู่เหนือกาลเวลาเนาะของเมืองล้านนา แล้วก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติที่ว่า อุดมสมบูรณ์มากๆ และวันนี้ทรัพย์ที่นัทจะมาบอก กับนักพัฒนาหรือนายทุน ที่พร้อมที่จะลงทุนที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ เป็นที่ดิน ในราคาถูก ปกติแล้วที่ดินบริเวณนี้จะขายกันที่ที่ดินเปล่าๆนะครับ ต่ำๆจะอยู่ที่ประมาณ 4,000 กว่าบาท 5,000 ถึง 1,500 บาทนะครับผม แต่นัทสามารถหาทรัพย์ตรงนี้ให้กับท่านแค่ราคา 3,042 บาทเท่านั้นครับ แถมกิจการรีสอร์ทให้ท่านอีกครับ เดี๋ยวไปดูข้างในกันเลยครับ ที่ดินตรงนี้มีเนื้อที่ 12 ไร่ 3 งาน 24 ตารางวานะครับ พร้อมกิจการรีสอร์ทอีก 4 หลัง ร้านอาหารหรือว่าห้องสัมมนาอีก 1 ร้าน แล้วก็มีบ้านพักอีก 1 หลังนะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ มีห่านร้องแอบแอบให้เราเห็นด้วย ที่แรกเลยที่เราเข้ามาจะเห็นคือโรงจอดรถขนาดใหญ่เลยนะครับ จอดรถได้ถึงเกือบ 10 คันเลยครับผม เห็นไหมครับ โรงจอดรถขนาดใหญ่ๆเลย ที่ดินตรงนี้ขอบอกย้ำกับทุกคนอีกนะครับว่า 12 ไร่ 3 งาน 24 ตารางวาครับ ขายเพียง ตารางวาละ 3,043 บาทเท่านั้น เหมือนท่านได้ที่ดินถูกๆเนาะ ได้ที่ดินถูกๆ ได้ซื้อที่ดินที่ราคาถูก และแถมกิจการรีสอร์ทไปในตัวด้วยดีไหมครับ นี่คือรีสอร์ทที่ทุกท่านเห็นนะครับ มีอ่างน้ำขนาดใหญ่ถึง 5 ไร่เลยทำให้ที่ตรงนี้รู้สึกอากาศดีทั้งปีนะครับผม สามารถทำกิจกรรมที่บ่อน้ำนี้เพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยว หรือว่าท่านซื้อไว้เพื่อเป็นบ้านพักตากอากาศ ก็ยังดีมากๆเลยครับ เดี๋ยวจะพาไปดูรีสอร์ทห้องเล็กห้องแรกกันนะครับผม ถ้าท่านมาพัฒนาดีๆ หญ้าตรงนี้ปลูกใหม่นะครับ หรือว่าเพิ่มจำนวนรีสอร์ทหรือทำเป็นบ้านจัดสรรที่มีบ่อน้ำตรงกลาง ท่านคิดว่ายังไงครับ ดีไหมครับ เดี๋ยวนะจะพาทุกท่านมาดูรีสอร์ทห้องแรกกันเลยนะครับผม อันนี้เป็นห้องเล็กนะครับ จะมีห้องเล็ก2ห้อง ห้องเล็ก2หลัง ห้องใหญ่อีก2หลังนะครับ มาเลยคุณตากล้อง เดี๋ยวดูนะครับ คือนี่แค่ห้องเล็กนะครับ เป็นยังไงบ้างครับ นี่แค่ห้องเล็กนะครับ คือว่าทำแบบ ได้ร่วมสมัยมากๆ คือที่เก็บเนี่ย อย่างที่เก็บเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นบานเลื่อนกระจกสะอาดสะอ้านมากๆครับ เดี๋ยวมาดูครับ ห้องนี้จะมี2เตียงนะครับผม 2เตียง ห้องใหญ่มาก ขนาดห้องประมาณ 5 เมตร คูณ 8 เมตรนะครับ เดี๋ยวมาดูที่ห้องน้ำกันครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาตอนเย็นแล้วห้องน้ำก็โอ้โห เปิดไปแต่ละห้องนะนี่โอ้โหทุกห้องเลยนะครับ ห้องน้ำใหญ่มากๆ เห็นไหมครับ นัทเป็นคนตัวใหญ่นะครับนี่ ก็คือแบ่งโซนเปียกแห้งไว้ให้ท่านเป็นที่เรียบร้อย เครื่องทำน้ำอุ่นก็ยังใหม่เลยนะครับ ท่านซื้อไปไม่ต้องเปลี่ยนไม่ต้องทำอะไรแล้วครับ แค่ท่านพัฒนาโดยรอบเนาะดึงการตลาดหน่อย เดี๋ยวมาดูที่ระเบียงนะครับ นี่คือ ไม่รู้จะอธิบายเป็นคำพูดยังไงนะก็คือว่าแบบว่าสวยมาก ว้าว อยากให้คุณตากล้องนะครับ ออกมาแล้วถ่ายให้ทุกท่านได้เห็นด้วย สถานที่โดยรอบเป็นยังไง ช้าๆครับ แพนกล้องช้าๆ นัดจะค่อยๆสำรวจนะครับ พาทุกคนดูไปเรื่อยๆเนาะเพราะเราดูทรัพย์นี่ไม่ต้องใจร้อนนะครับ บ่อน้ำท่านอาจจะทำกิจกรรม ทางน้ำเพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวได้สบายๆนะครับ บ่อน้ำขนาด 5 ไร่ เดี๋ยวเราไปดู ห้องที่2กันเนาะเป็นห้องใหญ่นะครับ ทีนี้เป็นรีสอร์ท ห้องใหญ่ อันนี้เป็นห้องเล็กนะครับ ที่ทุกคนเห็น เดี๋ยวเราไปดูอีกหลังกันเลยนะครับผมเป็นรีสอร์ท ห้องขนาดใหญ่กว่าห้องนี้เนาะจะมี ห้องเล็ก2หลัง ห้องเล็กแบบนี้2หลังแล้วก็ห้องใหญ่อีก2หลังแต่ห้องเล็กที่ว่านี้นัดก็ว่าใหญ่แล้วนะครับเดี๋ยวไปดูนะครับห้องใหญ่ บรรยากาศแถวนี้ถือว่าดีมากๆร่มรื่นเพราะว่าเรามีบ่อน้ำขนาดใหญ่อยู่ตรงนี้ รีสอร์ทท่านดูเลยครับ รีสอร์ทเชียงใหม่ไม่มีรอยร้าวจากแผ่นดินไหวรอบที่แล้วเลยครับโครงสร้างทำได้ดีมากๆ เท่าที่นัดสำรวจดูเนาะ ขนาดระเบียงเนี่ยที่ยื่นออกไปที่ริมน้ำนะครับ ยังไม่มีรอยต่อจากรีสอร์ทระเบียงไม่มีรอยร้าวเลยครับโครงสร้างดีมากๆท่านสามารถซื้อไว้เป็น บ้านพักตากอากาศ หรือซื้อไว้เพื่อเก็งกำไรกับที่ดินราคาถูกๆแบบนี้นะครับ <laughs> นัทยังไม่เชื่อหูตัวเองเลยว่าจะมีที่ดินที่ราคาถูกขนาดนี้ ที่ตำบลเมืองเลนอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ถ้าท่าน อยากให้ท่านลองค้นหาที่ดินแถวนี้ดูนะครับว่าสิ่งที่ผมพูดเป็นความจริงหรือเปล่าเนาะ ส่วนมากแล้วจะตกที่ดินเปล่าๆไม่มีสิ่งปลูกสร้างอย่างนี้จะตกอยู่ที่ตารางวาละ 4,000 ขึ้นว่าอย่างต่ำแล้วนะครับแต่นี่ เราขายแค่ตารางวา 3,043 บาทเท่านั้นครับ เดี๋ยวมาดูนะครับ อันนี้จะเป็นห้องใหญ่นะครับผม มาดูห้องรีสอร์ทกันต่อเลย ที่ดินจะไปติดริมน้ำฝั่งนู้นนะครับถ้าเห็นทุกท่านเห็นไหมครับ อะไรครับ บ่อน้ำฝั่งนู้นก็คือเป็นของอีกเจ้าหนึ่งเนาะไม่ใช่ของเรา ก็เหมือนว่าที่ดินตรงเนี้ยมีบ่อน้ำเหมือนล้อมรอบเลยและไม่เคยน้ำท่วมนะครับ ขอย้ำกับทุกคนนะที่ตรงนี้ ไม่เคยน้ำท่วมครับผม เดี๋ยวเข้ามาดูห้องกันครับ ตรงนี้คือวิวดีมากๆ เดี๋ยวเข้ามาดูครับ ว้าว บอกเลยว่า สุดคำจะบรรยายครับห้องนี้ ดูสิครับ ห้องใหญ่โตกว้างขวางเลย แล้วทำได้ร่วมสมัยทันสมัยมากๆครับผมเป็นกระจกบานเลื่อน ที่เก็บเสื้อผ้าที่เก็บของก็เป็นบานเลื่อนนะครับผม มีกระจกรอบด้าน มีโซฟานั่งดูสิครับนัทเป็นคนตัวใหญ่นะครับ ห้องนี้ใหญ่ไหมครับ ห้องนี้น่าจะกว้างประมาณ10 เมตรยาว10 เมตรได้ มีแอร์1ตัว แล้วมาดูนะครับที่ระเบียงห้องนี้ก็สวยสุดๆเหมือนกัน ที่ดินตรงนี้ นัท บอกได้เลยว่า ทรัพย์แบบนี้นัทอาจจะหาไม่ได้อีกแล้วในจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ทรัพย์ที่ราคาขายต่ำกว่าราคาที่ดินท้องตลาดตรงนี้อีก และยังแถมกิจการรีสอร์ท ให้กับท่านอีกไปอีกรีสอร์ท4หลัง แล้วก็ ร้านอาหารเนาะ1หลัง บ้านอีก1หลัง เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูนะครับ คุณตากล้องช่วยแพนกล้อง ไปให้ทุกท่านได้เห็นหน่อยครับ จังหวัดเชียงใหม่ก็เป็นอีกหนึ่งจังหวัดเนาะที่ผู้คนหนาแน่นแล้วก็ประชากรเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จนทางจังหวัดจะสร้างวงแหวนรอบ4ขึ้นมา แล้วก็จะมีการ สร้างสนามบินแห่งที่2คือว่าจังหวัดเนี้ย มีมนต์เสน่ห์ในตัว ไม่ว่าจะเป็นนิสัยของผู้คนเนาะเจ้าเจ้าเนี่ยฟังแล้วมันอบอุ่น มันน่ารักจังหวัดเชียงใหม่นะครับทำให้ มีผู้คนอ่ะอยากมาจับจองที่ดินในจังหวัดเชียงใหม่เยอะมากและคนอยู่อาศัยเยอะมาก ถ้าเราทำการตลาดดีๆ ไม่จำเป็นเลยครับว่าต้องเอาคนต่างประเทศเข้ามา คนในเชียงใหม่นี่แหละครับผมประชากร มากเป็นอันดับ2ของกรุงเทพนะครับทำการตลาดดีๆทำอะไรที่แตกต่างคนอื่นออกไปเนาะ นัทก็ว่าน่าจะเป็นจุดที่ดึงเกมได้สบายๆเลยนะครับ เพราะว่าสถานที่ตรงนี้ก็ไม่ได้ห่างจากตัวเมืองเท่าไหร่ ห่างจากสนามบินแค่ 25 กิโลเมตร ใช้เวลาเดินทางแค่ 20 นาทีเท่านั้นครับ ห่างจากเซ็นทรัลเฟสติวัลเนาะแค่ 12 กิโลเมตร ใช้เวลาเดินทางแค่ไม่กี่นาทีครับผม แล้วก็ห่างจากถนนเส้นหลัก เชียงใหม่ดอยสะเก็ดแค่ 5 กิโลเมตร ห่างจากถนน เส้น หลัก เชียงใหม่พร้าวหรือว่า ถนนหลวงหมายเลข 1001 แค่ 9 กิโลเมตร สถานที่แห่งนี้ออกได้หลายทางครับ เดี๋ยวเราไปดู ร้านอาหารกันเนาะหรือว่าสามารถทำเป็นห้องประชุมห้องสัมมนาอะไรได้เยอะแยะครับ ไปดูนะครับผม ตามมาครับคุณตากล้อง ลืมให้ทุกคนดูห้องน้ำเดี๋ยวดูห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำก็ใหญ่โตเหมือนเดิม เห็นไหมครับ เดี๋ยวให้คุณตากล้องใส่กล้อง มันอาจจะห้องเล็กหน่อยเนาะ เป็นไงบ้างครับ กั้นที่อาบน้ำเปียกแห้งไว้เป็นอย่างดีเลย ครับผมเดี๋ยวเราไปกันไปดู ห้องอาหารเนาะ ทำไว้ให้ท่านจะเป็นอย่างดีเลยครับวัสดุนะดูจากวัสดุที่เขาก่อสร้าง วัสดุดีทั้งนั้นเกรด A ทั้งนั้นครับ เดี๋ยว ตรงนี้ก็จะเป็นที่เลี้ยวจอด เป็นถนนเลี้ยวเข้าที่จอดรถเนาะ แล้วก็ อะไรนะเขาเรียกว่าร้านอาหารเนาะจะอยู่ทางนู้น ก็ทุกท่านก็ลองคิดว่าท่านจะพัฒนาแบบไหน หรือว่าทำแบบไหนดีกับสถานที่แบบนี้ มาครับตามมา คนเชียงใหม่เนาะจะมีนิสัยอีกอย่างหนึ่งนะครับคือไม่ว่าสถานที่ตรงนั้นจะเข้าไปลึกหรือล้านลับแค่ไหนถ้าทำการตลาดดี ก็คือคนเชียงใหม่เนี่ยเป็นคนที่ชอบเที่ยวในจังหวัดมากๆเลยนะครับเท่าที่นัด เข้ามาสัมผัสในจังหวัดเชียงใหม่ก็เป็น10 ปีแล้วหลายสิบปีแล้ว10 กว่าปีได้ครับผมท่านมาอยู่ที่นี่คนที่นี่มีมนต์เสน่ห์น่ารักแล้วก็ มีวัฒนธรรมของเขานะครับผมที่อยู่เหนือกาลเวลาเลย มาครับ มีแต่มัวพูดเนาะยังไม่ถึงไอ้โรงอาหารสักทีเลยตอนนี้เดี๋ยวตามมาครับ อาจจะมีน้องห่านที่ส่งเสียงแข่งกับเรานะครับตอนนี้ ที่ดินกว้างขวางมากครับ ฝั่งนู้นท่านถ้าท่านจะทำเป็นบ้านจัดสรรเนาะก็ทำได้หลายหลังมากๆเลย พัฒนาได้หลายอย่างครับที่นี่ อยู่ที่ท่านจะพัฒนายังไงเนาะ ตรงนี้เลยครับตรงนี้เป็น ห้องอาหารเนาะ หรือว่าห้องสัมมนาทำอะไรได้หลายอย่างคือห้องใหญ่มากๆและดู วัสดุที่เขาใช้ครับ มีแต่เกรดดีๆทั้งนั้นเลย มีห้องน้ำแยกออกมาข้างนอกให้อย่างดีเลยครับ จะมีห้องผู้หญิง3 ห้องห้องผู้ชายอีก3 ห้องนะครับเดี๋ยวมาดูภายในกันครับผม ว้าว ตรงนี้เป็นอะไรนะน้ำที่เขาทำเป็นน้ำตกนะครับผมถือว่าสวยมากๆเลยนะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็ ท่านมาพัฒนาก็ต้องทำความสะอาดอะไรหน่อยเนาะ มาครับเดี๋ยวมาดูข้างในกันเลย นี่คือภายในห้องอาหารหรือเป็นห้องจัดเลี้ยงเนาะ จะเป็นห้องกระจกมีประตูกระจกบานใหญ่ๆเลย ห้องจัดเลี้ยงหรือว่าท่านสามารถพัฒนาเป็นร้านอาหาร หรือแม้แต่ทำไว้เป็น บ้านพักต่างอากาศเนาะถ้าท่านเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่มี เพื่อนฝูงมากนะครับดูสิครับใหญ่โตไหมครับ ใหญ่สุดๆ บอกเลยว่ามันสุดๆ ตอนนี้ก็อาจจะมีข้าวของของเจ้าของ อยู่เยอะนะครับ ท่านลองจินตนาการหลับตาและจินตนาข้าวของพวกนี้ออกให้หมดนะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นเคาน์เตอร์ ต้อนรับแขก ที่เข้ามาไม่ว่าจะเข้ามาเช่า หรือว่าเข้ามาที่ใช้บริการที่ร้านอาหารที่นี่เนาะ เรามาดูส่วนของครัวกันครับ ครัวก็จัดสรร ไว้เป็นอย่างดี นี่คือโต๊ะวางไว้ทำอาหาร ส่วนนี้เป็นซิงค์ล้างจาน นี่เป็นครัวทำอาหาร แบบมาตรฐานเลยนะครับผม นี่คือทำไว้ให้ท่านเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเข้ามาดูข้างในครับผมคุณตากล้อง ตรงนี้ก็เป็นชั้น เป็น พื้นที่ใส่ชั้นนะครับ ใส่ถ้วยจานอาหารหม้อ จัดสรรไว้ให้ทุกท่านเป็นอย่างดีเลย เป็นล็อก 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 ดีไหมครับทุกท่าน เดี๋ยวไปดูด้านหลังกันครับทีนี้ เดี๋ยวมาดูกันเรื่อยๆนะครับ คลิปนี้นะแทบจะไม่ตัดเลยนะครับผม ก็คือเราจะเรียวๆ เราดูซับเราต้องดูใจเย็นๆครับผม ใจเย็นๆดูไปเรื่อยๆ โอ้โห บอกเลยว่าบรรยากาศมันสุดๆ ตรงนี้บรรยากาศสุดๆ ไม่ได้อวย ท่านต้องมาดูด้วยตัวเอง มาดูด้วยสายตาตัวเองครับ จะได้รู้ว่า พื้นที่แห่งเนี้ย สุดแค่ไหน ตรงนี้ก็ เป็นที่นั่งทานอาหารสมัยก่อนเนาะ เป็นร้านอาหารที่นั่งดูธรรมชาติดูน้ำนะครับผม แล้วก็มาดูที่ห้องน้ำนะครับ ที่ห้องน้ำจัดสรรให้ท่านเป็นอย่างดีเลย ตรงนี้เขาเรียกจะว่าห้องน้ำรวมเนาะ ฝั่งนี้จะเป็นห้องน้ำผู้ชาย ห้องน้ำรวมก็ห้องไม่เล็กนะครับ ก็ถือว่าห้องใหญ่เลยล่ะ นี่ครับผม คุณตากล้องช่วยให้ทุกคนได้เห็นห้องน้ำภายในด้วยนะครับ ครับ เดี๋ยวไปดูข้างหน้ากันต่อ เป็นห้องน้ำใหญ่เนาะ มีห้องน้ำชาย3ห้อง ห้องน้ำหญิงอีก3ห้อง ทางเดินห้องน้ำหญิงจะไปทางนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นบ้านอีกหนึ่งหลังนะครับผม บ้านไว้อยู่อาศัยอีกหนึ่งหลังเนาะ แต่ตอนนี้ทางเจ้าของก็ยังอยู่อยู่ เดี๋ยวคุณตากล้องเข้ามาถ่ายใกล้ๆบ้านก็ได้ครับ แต่เราอาจจะไม่ล่วงละเมิดเข้าไปเนาะ เห็นไหมครับ บ้านก็สไตล์ร่วมสมัยนะครับ บ้านร่วมสมัย ออกคล้ายๆหลังคาคล้ายๆล้านนาเนาะ มีการตกแต่งใส่ไม้เหมือนล้านนานิดๆ ตรงนี้ก็อาจจะเป็นเคยเป็น อะไรนะระเบียงลอยครับผม แต่ตอนนี้ก็หญ้าลุกลึงลังแล้วครับผม ก็อยากให้ นักพัฒนาเนาะ สำหรับท่านที่เป็นนักพัฒนาหลายๆท่าน หรือว่า นายทุนที่กำลังดูคลิปนี้อยู่ ก็อยากให้รีบตัดสินใจนะครับ ทรัพย์แบบนี้นัทบอกเลย นัทไม่สามารถหาให้ท่านได้อีกแล้วครับ ในราคาตารางวาละ 3,043 บาท เนื้อที่ทั้งหมด 12 ไร่ 3 งาน 24 ตารางวาครับ รวมเป็นเงิน 15 ล้านบาทเท่านั้นครับผม เหมือนท่านได้ที่ราคาถูกๆ แล้วแถมกิจการ แถมร้านอาหาร พร้อมให้ท่านมาพัฒนาแล้วก็ดึงนักท่องเที่ยว หรือว่าท่านจะซื้อไว้เป็นบ้านพักตากอากาศที่จังหวัดเชียงใหม่ก็ได้ครับผม เพราะการเติบโตของนักท่องเที่ยว ด้วยวัฒนธรรมของคนเชียงใหม่ และการเติบโตของเศรษฐกิจที่นี่ การท่องเที่ยวของเชียงใหม่ไม่มีวันตายแน่นอนครับผม ด้วยรอยยิ้มของผู้คนเนาะ แล้วก็ วัฒนธรรมที่เขามีเอกลักษณ์เป็นของตัวเอง ถ้าท่านมาอยู่อาศัยที่นี่ท่านจะรู้สึกถึงความอบอุ่น รู้สึก ถ้าคนที่ไม่เคยมาเชียงใหม่นะครับ ท่านจะรู้สึก ได้อารมณ์ถึงความอบอุ่นของคนเชียงใหม่ที่น่ารัก เดินไปที่ไหนก็เจ้า เจ้า เจ้าอย่างเงี้ยครับผม นั่นก็เป็นคนอีสานที่มาอยู่เชียงใหม่ก็ยังรู้สึกว่ามาหลงมนต์เสน่ห์ที่เชียงใหม่เลยนะครับ ถ้า ท่านที่กำลังมองหาทรัพย์ที่พร้อมที่อยากจะมาพัฒนาหรือว่าเป็นบ้านพักตากอากาศก็ได้ หรือว่าลงทุนเพื่อเก็งกำไรก็ได้ ทรัพย์ตรงนี้ ก็อยากให้ท่านเข้ามาดูเข้ามาชมนะครับ สามารถโทรติดต่อนะเข้ามาได้ที่เบอร์ด้านล่างเลยนะครับ หรือว่าแอด ID Line นัดเข้ามาเลยพูดคุยกันได้ครับผม ที่ตรงนี้ก็ โฉนดอาจจะอยู่ที่ธนาคารนะครับผม ยังจำนองธนาคารจะประมาณ6ล้าน 6 ล้านกว่าบาท 6 ล้านกว่าบาทนะก็บอกนะที่ตรงนี้สำหรับทุกท่านไว้เนาะ แต่ว่าดูความคุ้มค่า แค่ถ้าท่านซื้อไว้เป็นบ้านพักตากอากาศนี่ก็ดีมากๆ ก็ ธรรมชาติอย่างเงี้ยเขาเรียกว่า อากาศประจุลบเนาะ จำนวนมากเลย มีบ่อน้ำมีปลาสวายตัวใหญ่มากเลยนะครับ ตัวเท่าคนเลยที่นี่ มีบ่อน้ำมีปลาธรรมชาติล้อมรอบในเชียงใหม่เนี่ยอากาศประจุลบเยอะมากๆ อากาศประจุลบในที่นี้คือ อากาศที่มีโมเลกุลขนาดเล็กเนาะ ที่มีประจุไฟฟ้าลบมักจะไปเกาะจับตามฝุ่นทำให้เราไม่เกิดโรคภูมิแพ้ แล้วก็ทำให้เรานั้นรู้สึกสดชื่นกระปรี้กระเปร่าอยู่ตลอดเวลานะครับผม ก็วันนี้ก็น่าจะ พาทุกท่านมาสำรวจ พอสมควรแล้วเนาะ ทรัพย์ดีๆแบบนี้ก็อยากให้ท่านรีบตัดสินใจนะครับรีบคว้าไว้เลยโอกาสแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆครับผม สำหรับใครที่สนใจก็โทรมาเลยหรือว่าทัก ไลน์นัดมาเลยได้นะครับผมนัดพร้อมที่ให้บริการกับทุกท่านถ้าท่านนั่งเครื่องมานัดก็พร้อมที่จะไปรับท่านที่สนามบินเลยเนาะ เพื่อมาดูมาชมพื้นที่แห่งนี้ สำหรับวันนี้นะก็ต้องขอตัวจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ EP หน้า สำหรับท่าน หรือว่าท่านผู้ชมทุกคนที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับนัทนะครับนัทจะได้หาทรัพย์ดีๆทรัพย์ราคาถูกแบบนี้ให้กับท่าน สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนครับสวัสดีครับ สุดยอดมาก คุณตากล้องสดชื่นไหมครับ สดชื่นมากๆเลย วู้ สุดๆที่นี่สุดๆสุดๆครับ